สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาให้เด็ดๆ นะครับ จากทางช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ สิได้บ่พลาดคลิปครับผม ครับ ไปฟังกันครับ
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยง สาธุ สาธุเด้อ งวดสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้ง ฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปู่นา ขอไหว้วันเธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่นเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลุงฟ้าคนกะโลดอดตาย ลูกสิล้มถวายให้ถูกหวยเท่านี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอน ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหว้เบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม
โอ้ เดี๋ยวปล่อยแก่เราไป โอ้ย ม่วน เสียงน้อยๆคือดังดีเลยเนาะ พอโปหำ ดังดีเลย เสียง
ว้าย มันก็ง่ายกว่ากระโปรงด้วย
แล้วก็โปหำสิ
ว้ายไปครับ เห็นว่ากระดัง
ดังดีโอ้หมอลำกระมวล
เอาปูตา อ้าวมาคักว่า
มันเป็นชื่อดังครับ
เออเฮ้ยได้เฮ้ย
หมอลำ
เฮ้ยได้ถึงมาบักข้าวเฮ้ย
เห็นแต่ใส่ละปู
เฮ้ยไปถึงได้มาบักข้าว
เออในนกเผา
ข้าวว่า
75นะคะ
แต่หาข้าวว่า
75พอบ่
เฮ้ยข้าวว่าคือกับโป๊บักข้าวมาคักว่าไง
โอ้
แต่หา
มีสามหน่วยได้อปู
ไม่ถามเลยว่าบักข้าว
จ้ะ
แม่ว่าถึงค่ะ มันไม่ถามก็เอาถามเก๊หากันแล้ว
จ้า
ว่าจะใช่ให้มันหนักมันค่ะ 375
375เนาะปู
โค้งสุดท้ายเราได้พอโค้งสุดท้ายเราได้พอว่าไม่โค้งหนึ่งเราได้พอไหว มาที่17หายไม่ถูกไม่หลักไม่ถูกไม่หมาลูกหลานไหนมาเห็นมาจากซอยกันทั้งพุทธศาสนาคุณตาว่าเกาสาวราทางพระเจ้าทางพระสังฆจารย์ทางพระอีหยังแดง หลายสิ่งหลายอย่างเอาประตูโค้งกับว่าท่านน่ะ แดนนรกแดนสวรรค์ก็ยังไม่ทันทิศ ใจเย็นๆ งวดนี้ งวดนี้ 375 375
37
375นะพี่น้อง
ผู้ใดบ่ทันถือ
ผมแต่ละซื้อปู
มาแล้วบักเสียเอกเองเองรู้ว่าไม่จักกัน มาช้าอาจจะเสียใจ อาจจะไม่ทันนะ ช้าแต่ใช่ไหม
จ้า จ้า
เอื้อกับกอระคือไว้กระโดดแล้ว
รถคันห้องมื้อวันที่ 6 กับปู 7357
นั่น ไปนะคือว่าตรงกับของพ่อ
จ้า ห้องปี๊ดปี๊ด
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน เออ สรุปก็คือ 375
จ้า
375 เออ แต่มาเล่าแถวร้ององค์ปู่ไปรับรู้แล้ว รับรู้รับทราบแล้ว เราคาแล้ว นั่งมา ขอได้พอว่าค่ะ ขอเพิ่มภาพบารมีพระได้เกิดได้ทางทั้งพุทธศาสนาได้พอแล้ว ให้ลูกให้หลานได้ทำมาจากที่ได้มาถางช่วยกัน ในเมื่ออยากถางในเมื่ออยากให้ เอาไปเลย375 โอเคนะ
375สาธุ375เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเท่านี้ละจะเอาหลายตัวหลาย พอสองตัวให้อีกแล้วพอสองตัวพอสองตัวได้ว่าพอยังดัง สองตัวเอาตัวไหนพอบอกดีๆว่าดีๆว่าดีๆพอสองตัวเอาสองตัวคอเรา สองตัวคอเราแม่งว่า ระวังหก
ระวังหก
แต่ยังว่าระวังหก
ระวังหก
ระวังหก ระวังหก
ระวังหก
เขาจากว่าไอ้นั่งหกเดี๋ยวระวังหก ถ้านั่งว่าระวังหก
ระวังหกระวัง
เขานะ
<laughs>
ระวังหก นั่งละ